หากวันนี้คุณรู้สึกว่า โลกทั้งใบมันดูใหญ่เกินไป อุปสรรคมันก็สูงเกินเอื้อม ทุกอย่างดูผิดพลาด และใจคุณมันอยากจะหายไปจากตรงนี้ ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแอ แต่อาจเพราะคุณเหนื่อยมานานเกินไป เหนื่อยที่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียว เหนื่อยที่ต้องยิ้มทั้งที่ในใจแทบไม่เหลือแรงจะยืน และถ้าวันนี้ไม่มีใครอยู่ข้างคุณ ขอให้คุณรู้ไว้ว่า พระพิฆเนศยังอยู่ตรงนี้ ท่านไม่ใช่แค่เทพเจ้าแห่งโชคลาภ แต่คือเทพเจ้าแห่งปัญญาและการเริ่มต้นใหม่ ใช่ แม้แต่พระพิฆเนศก็เคยล้ม เคยเสียใจ เคยโดนตัดหัว โดยคนที่ท่านรักที่สุด แต่สิ่งที่ทำให้พระองค์ยิ่งใหญ่ ไม่ใช่การชนะใคร แต่คือการลุกขึ้น แม้จากการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต พระพิฆเนศไม่ได้ต้องการให้คุณเข้มแข็งตลอดเวลา ท่านเพียงแต่อยากให้คุณอย่าทอดทิ้งตัวเอง แม้ในวันที่คุณล้มเหลว แม้ในวันที่คุณร้องไห้คนเดียวในห้อง จงรู้ไว้ว่า ท่านเห็น จงรู้ไว้ว่า ท่านรับฟัง และที่สำคัญ ท่านไม่เคยตัดสินคุณว่าคุณดีพอหรือไม่ เพราะสำหรับพระพิฆเนศทุกชีวิตคือการเดินทางกลับสู่พลังของตนเอง ดังนั้น หากวันนี้คุณหมดแรง ให้คุณหลับตา วางความคิด แล้วภาวนาในใจเบาๆ โอม สีคเนสายะ นะมะหา คุณไม่ต้องเข้าใจความหมายของคำนี้ ขอแค่คุณศรัทธา ขอแค่คุณยังหายใจอยู่ ขอแค่คุณยังให้โอกาสตัวเองอีกสักวัน เพราะเมื่อคุณพร้อมจะลุกขึ้น คุณจะไม่ลุกด้วยมือเปล่า แต่คุณจะลุกขึ้นพร้อมกับพลังใหม่ พร้อมกับหัวใจที่เคยแตก แต่ถูกประสานด้วยความรักของพระองค์ วันพรุ่งนี้อาจยังไม่ง่าย แต่อย่างน้อยคุณจะไม่เดินลำพัง เพราะพระพิฆเนศไม่ได้อยู่บนแท่นบูชา แต่ท่านอยู่ในใจของผู้ที่ยังไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเช่นคุณ ศรัทธาไม่ใช่แค่ความเชื่อ แต่คือพลังที่เปลี่ยนชีวิตได้ พบกันใหม่ในตอนหน้ากับศรัทธาเทวบันดาล พอดแคสต์ที่จะพาคุณไปพบกับความสงบของชีวิตในช่วงเวลาแห่งศรัทธา